วันนี้ที่บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำหนองแด ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองอุดรธานี นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และคณะลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานเตรียมการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก จังหวัดอุดรธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายสรัญศักดิ์ ศรีเครือเนตร รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมในการต้อนรับและให้ข้อมูล นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้นำเสนอปัญหาอุปสรรค ผ่านรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ขอให้ผลักดัน การอนุญาตใช้พื้นที่ เนื่องจากหนองแดเป็นที่สาธารณประโยชน์ อยู่ในพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับท้องถิ่น ห้ามส่วนราชการเข้ามาใช้ประโยชน์ อีกทั้งในส่วนของ มาสเตอร์แพลน ตอนนี้ยังไม่ประกาศผู้ที่ได้รับการคัดเลือก จึงไม่สามารถเข้ามาดำเนินการใดๆในพื้นที่ได้ ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ในวันนี้ ได้รับทราบข้อมูลหลายด้าน และพร้อมช่วยผลักดันให้เกิดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่อุดรธานี การจัดงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเกิดประโยชน์เชิงระนาบในทุกจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้จะรวบรวมข้อมูล นำเสนอนายกรัฐมนตรีให้ทราบต่อไป โดยจังหวัดอุดรธานีกำหนดจัดงานพืชสวนโลกในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน ภายใต้แนวคิด วิถีชีวิต สายน้ำและพืชพันธุ์ บนเนื้อที่ หนึ่งพันสามสิบ ไร่ค่ะ